ท่ามกลางเทคโนโลยีและการแพทย์สมัยใหม่ที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความไม่ไว้ใจวัคซีนกำลังเพิ่มสูงขึ้นในหลายประเทศ พ่อแม่จำนวนหนึ่งปฏิเสธที่จะให้ลูกฉีดวัคซีนจากความเชื่อทางศาสนา จากความเชื่อในวิทยาศาสตร์เทียม ตลอดจนการได้รับข้อมูลผิดๆ การไม่รับวัคซีนคือการนำเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับเชื้อโรคมากมาย แต่ที่น่ากลัวกว่าคือผู้คนเหล่านี้กำลังปลุกหลายโรคให้ฟื้นคืนชีพขึ้นอีกครั้งหลังที่ผ่านมาวัคซีนช่วยขจัดโรคเหล่านี้ออกไปจากสังคม รูเฟียมีนิ้วไม่ครบ10 นิ้วเหมือนตอนเกิดมา เขาเผลอตัดนิ้วของเขาขาดขณะทำงานในไร่ หมู่บ้านของเขาในเคนยาตั้งอยู่ขอบสุดของประเทศใกล้กับโซมาเลีย มันห่างไกลความเจริญ โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง มากกว่าระยะทางอุปสรรคคือเงิน รวมค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่ารักษาพยาบาลแล้วจะอยู่ที่ราว200 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 6,000 บาท ชาวไร่อย่างรูเฟียไม่มีเงินมากขนาดนั้น แต่โชคยังไม่ร้ายจนเกินไป ในวันที่เขาประสบอุบัติเหตุ เป็นช่วงเวลาที่ซาฟารีด็อกเตอร์จะเดินทางมาพอดี ซาฟารีด็อกเตอร์คือแพทย์อาสาสมัครที่หอบหิ้วอุปกรณ์เดินทางข้ามทะเลมานานกว่า 2 ชั่วโมง เพื่อให้บริการรักษาพยาบาลกับผู้คนในหมู่บ้านนี้
Mbali huko na kisha transport shida huko, kwendea huko kwenda kufika hapo mahali pa hospitali shida, pesa hakuna, mpaka utafute pesa upate uende kwenye mtabibu.
People here are in need of help. In need of help, yeah. Yeah, the health service inaccessible for them.
ซาฟารีด็อกเตอร์ก่อตั้งขึ้นในปี 2015 เพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ทุกๆเดือนซาฟารีด็อกเตอร์จะเดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน 12 แห่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนโซมาเลีย เพื่อให้บริการทางการแพทย์ สาธารณสุขขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ทำแผลจ่ายยาจนถึงการฉีดวัคซีน คนที่อยู่ในหมู่บ้านแถบนี้ยากจน แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้พวกเขาเข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน การถูกข่มขู่และเหตุความรุนแรงจากกลุ่มก่อการร้ายเลื่องชื่ออัลชาบับทำให้พวกเขาไม่กล้าเดินทางออกไปไกลจากหมู่บ้านมากนัก ซาฟารีด็อกเตอร์จึงถือได้ว่าเป็นเพียงที่พึ่งเดียวของพวกเขา แม่แม่หอบหิ้วลูกน้อยมายังคลินิกที่ถูกสร้างขึ้นชั่วคราวแบบง่ายๆ วัคซีนถูกฉีดให้กับเด็กๆเรียงคน น้ำสีใสข้างในเข็มฉีดยานี้จะช่วยป้องกันโรคต่างๆ และมอบโอกาสให้พวกเขาเติบโต รายงานจากองค์การสหประชาชาติทุกๆวันมีเด็กอายุไม่ถึง 5 ขวบจำนวนมากถึง 15,000 คนเสียชีวิตจากโรคที่ป้องกันได้ อย่างไข้มาลาเรีย ท้องร่วง หัด คางทูม โปลิโอ ไปจนถึงตับอักเสบ ทวีปแอฟริกา คือทวีปที่มีอัตราเด็กก่อนวัย 5 ขวบเสียชีวิตสูงที่สุด จากปัญหาการเข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน ที่คลินิกเล็กๆแห่งหนึ่งในมาดากัสการ์ โรเบอร์ทีนอุ้มลูกน้อยเดินเท้าเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร กว่าจะมาถึงที่นี่ เตียงข้างๆ คือวโลซาฟี ที่พายเรือข้ามแม่น้ำพาลูกสาวคนเล็กที่กำลังป่วยเข้ามารับการรักษา
Indraindray zay rô tsy afaka satria misy voay zegny. Fe tondraka rano de misy voay.
เด็กน้อย2คนได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคหัด โรคที่กลับมาระบาดรุนแรงอีกครั้ง และฆ่าชีวิตของผู้คนไปแล้วมากกว่า 1,200 คน
In 2018, almost 350,000 measles cases were reported, which is more than double in 2017. So we have very diverse reasons for these outbreaks, but the underlying root cause is children living in communities where vaccination with measles vaccine is insufficient, and children themselves individually who are unimmunized.
ในอดีตหัดเคยเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในเด็กเล็ก แต่หลังจากวัคซีนถูกพัฒนาขึ้น จำนวนของผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ก็ลดน้อยลงจนเกือบหายไป แต่มหันตภัยนี้กำลังหวนกลับมา รายงานจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าจำนวนผู้ป่วยโรคหัดกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในหลายประเทศ ช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วถึง 365,000 คนมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 3 เท่า การระบาดครั้งใหม่ของโรคหัดกำลังเกิดขึ้นทั้งกับประเทศยากจนและร่ำรวย ในประเทศยากจนเกิดขึ้นเพราะผู้คนเข้าไม่ถึงวัคซีน แต่ในประเทศร่ำรวยมันเกิดขึ้นเพราะผู้คนปฏิเสธที่จะฉีดวัคซีนย่านวิลเลียมเบิร์กในบรุกลิน ที่นี่คือย่านที่มีชาวยิวออร์โธดอกซ์อาศัยอยู่มากที่สุดในมหานครนิวยอร์ก ภาษาฮิบรูพบได้ทั่วไปตามป้ายและร้านค้า ภาพของผู้ชายชาวยิวไว้หนวดเครา สวมชุดเสื้อโค้ทยาวสีดำพร้อมหมวกทรงสูง ในสายตาคนนอกนี่คือแฟชั่นที่สวนทางกับยุคสมัย แต่สำหรับชุมชนชาวยิวที่เคร่งศาสนา มันคือวิถีชีวิตที่นี่กำลังถูกเฝ้าระวังเป็นพิเศษหลังจากมีรายงานว่า 3 ใน 4 ของผู้ติดเชื้อหัดอาศัยอยู่ที่นี่
We don't feel good about making so much noise in the street, and everybody should just point their finger, look at the bad people.
They bring the measles and it's so spooky and it's, you know what?
ความเชื่อทางศาสนาคือเหตุผลหลักที่ทำให้วิลเลียมเบิร์กกลายเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของโรคหัด มหันตภัยร้ายนี้ทุเลาลงไปมาก หลังวัคซีนโรคหัดถือกำเนิดขึ้นเมื่อ 60 ปีก่อน โดยต่อยอดจากนวัตกรรมของเอ็ดเวิร์ด เจนเนอร์ บิดาผู้ให้กำเนิดวัคซีนเข็มแรกเมื่อปลายคริสตศตวรรษที่ 18 นอกจากวัคซีนป้องกันโรคหัดที่ผ่านมามีวัคซีนอีกมากมายถูกคิดค้นขึ้น ในช่วงแรกผู้คนลังเล แต่ต่อมาประสิทธิภาพของวัคซีนก็เป็นที่ประจักษ์ เมื่อสามารถป้องกันโรคร้ายอย่างบาดทะยัก โปลิโอ และฝีดาษได้ ผู้คนเปิดใจมากขึ้น วัคซีนช่วยป้องกันผู้คนหลายร้อยหลายพันล้านคนให้รอดตาย กลายเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องฉีดให้กับเด็กๆ เพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิต แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับและไว้ใจมัน สำหรับผู้ที่เคร่งศาสนาและยึดถือคุณค่าความบริสุทธิ์ การฉีดวัคซีนคือการนำสิ่งสกปรกเข้าสู่ร่างกาย และในบางกรณีมีผลทำให้เด็กกลายเป็นออทิสติก
Friends of mine, sister of mine told me her friends had problems, difficulties. They actually told me a story that one of their child was very, very well, what's it called? He was responding normally, but once he got the vaccines, he did not respond normally.
ไม่ต้องฉีดวัคซีน เพราะพระเจ้าจะดูแลคุณเอง กระแสต่อต้านการฉีดวัคซีนแพร่กระจายในชุมชนแห่งนี้ มีการแจกใบปลิวต่อต้านการฉีดวัคซีน สิ่งที่ตามมาคือวิลเลียมเบิร์กกลายเป็นศูนย์กลางระบาดของโรคหัด การฟื้นของโรคที่ถูกปราบได้เกือบราบคาบแล้วก่อให้เกิดความกังวล นายกเทศมนตรีนิวยอร์กต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน บังคับให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนหากไม่ปฏิบัติตามจะต้องเสียค่าปรับเป็นเงิน1,000 ดอลลาร์สหรัฐ
Measles is incredibly contagious. You can be in a room, if you're susceptible, you can be in a room that somebody with measles left 2 hours earlier and still get the disease. If a person with measles meets a population that's unvaccinated, about 90% of folks are going to get the disease.
แต่การปฏิเสธวัคซีนในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชาวยิวที่เคร่งศาสนา มันกำลังเกิดขึ้นทั่วสหรัฐอเมริกา วัคซีนคือสารที่ผลิตขึ้นจากจุลชีพก่อโรค ทั้งจากเชื้อโรคที่ตายแล้ว หรือจากเชื้อโรคที่อ่อนแอ จนไม่อาจทำอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ได้อีก หลักการคือสร้างความเตรียมพร้อมให้แก่ระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อวัคซีนถูกฉีดเข้าร่างกาย เม็ดเลือดขาวจะกำจัดเชื้อโรคตามปกติ และผลิตแอนติบอดีขึ้นเพื่อต่อสู้กับโรค ส่งผลให้เมื่อติดเชื้อจริง ร่างกายจะจัดการกับเชื้อโรคได้เร็วกว่า เป็นวิธีการป้องกันโรคซึ่งดีกว่าการปล่อยให้ป่วยแล้วรักษา แม้วัคซีนจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตทั่วโลกปีละหลายล้านคน แต่ที่เพิ่มตามมาด้วยคือกระแสการปฏิเสธวัคซีน ความกลัววัคซีนในรูปแบบใหม่นี้ไม่อิงกับศาสนา และกำลังระบาดในกลุ่มชนชั้นกลางชาว อเมริกัน
It was already disappearing all by itself.
บาบเซียสเปียคือหนึ่งในนั้น
God made these perfect bodies. They can heal themselves if you just allow them to do that.
To decide that they just did it,
วันนี้ บาบซีมาพบกับ แพทย์หญิงผู้ซึ่งปฏิเสธ
that now you cannot sue the company directly.
และไม่เชื่อวัคซีนเช่นเดียวกัน แพทย์ หญิงรายนี้แนะนำให้คนไข้ของเธอกินอาหารสุขภาพ
You have to now go through Congress if your child is injured. Was getting ready in the kitchen to feed her.
นอนหลับให้เพียงพอแทนเพื่อป้องกันโรคแทนการที่ไม่ได้รับวัคซีน
Ready in the, so it was already disappearing all by itself.
ในฐานะแพทย์ เธอไม่เชื่อน้ำสีใสนี้ เพราะมันประกอบไปด้วยสารเคมีอย่างอลูมิเนียมและปรอทที่ก่อให้เกิดออทิสติกในเด็กได้
And they wonder why we're having problems with learning disabilities and problems with reading and studying and anger issues. I think that their brains are being affected by all of these adverse chemicals.
กระแสปฏิเสธไปจนถึงความกลัวในการรับวัคซีนที่กำลังระบาดหลายที่ในสหรัฐนี้มีที่มาจากประเทศอังกฤษ แต่เดิมการฉีดวัคซีนต้องฉีดกันหลายเข็ม จนกระทั่งในปี 1971 ดร.มาริส ฮิลแมน ได้พัฒนาวัคซีน MMR ซึ่งรวมวัคซีนสำหรับป้องกันโรคหัด คางทูมและหัดเยอรมันไว้ในเข็มเดียว เพื่อให้เด็กได้รับวัคซีนที่ครบ โดยไม่ต้องฉีดซ้ำหลายๆ ครั้ง โรงพยาบาลในอังกฤษได้นำ MMR มาใช้ในช่วงทศวรรษที่ 80-90 การฉีดวัคซีนซึ่งปกติทำในช่วงอายุที่เด็กเริ่มแสดงอาการออทิสติก ส่งผลให้พ่อแม่หลายคนที่ลูกกลายเป็นออทิสติกปักใจเชื่อว่าวัคซีน MMR คือสาเหตุ ปี 1998 แพทย์รายหนึ่งของอังกฤษแอนดรูว์ เวกฟิลด์ได้ตีพิมพ์งานวิจัยในนิตยสารแลนเซ็ตว่าการฉีดวัคซีน MMR จะทำให้ลำไส้อักเสบอ่อนแอเป็นแผล และโปรตีนจากลำไส้จะแทรกซึมผ่านแผลไปทำลายสมองจนเป็นออทิสติก เขาเสนอความเห็นต่อต้าน MMR และแนะนำให้กลับไปใช้วัคซีนแยกเข็มตามแต่ละโรคเหมือนเดิม ข่าวนี้สร้างความปั่นป่วนไปทั่ว พ่อแม่ในหลายประเทศปฏิเสธที่จะให้ลูกฉีดวัคซีนแม้จะไม่ใช่วัคซีน MMR ก็ตาม เกิดการระบาดของโรคหัดในอังกฤษและยุโรปมีเด็กเจ็บป่วยจำนวนมากและบางส่วนเสียชีวิต ภายหลังมีสื่อมวลชนตามขุดคุยและพบว่า งานวิจัยที่ว่าวัคซีน MMR มีผลทำให้เกิดออทิสติกเป็นงานวิจัยปลอม โดยนายแพทย์เวกฟิลด์รับเงินจากทนายความคนหนึ่งมาปั้นงานวิจัยนี้ เพื่อนำไปให้พ่อแม่เด็กกลุ่มหนึ่งใช้ในการฟ้องร้องบริษัทยาที่ผลิตวัคซีน MMR นายแพทย์เวกฟิลด์ถูกถอนใบอนุญาต เขาต้องออกจากเกาะอังกฤษมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาและเผยแพร่ความเชื่อวัคซีนทำให้เกิดออทิสติกต่อ เกิดลัทธิต่อต้านวัคซีนและแพร่ขยายไปทั่ว งานวิจัยลวงโลกของเขาเปลี่ยนมุมมองของสังคมต่อวัคซีนไปตลอดกาล ผ่านมานานหลายสิบปี มรดกจากความโลภของนายแพทย์เวกฟิลด์ยังคงหลงเหลืออยู่
Ainsi, alors que dans certaines parties du monde, des êtres humains meurent faute de vaccins, ici, des personnes risquent leur vie et celle des autres en les refusant. Certains ne jouent pas le jeu de la prévention et préfèrent jouer avec le feu.
ในขณะที่จุดอื่นที่ยากจนของโลก ผู้คนล้มตายเพราะเข้าไม่ถึงวัคซีน แต่ที่นี่ผู้คนจะตายเพราะปฏิเสธไม่รับวัคซีน นี่คือส่วนหนึ่งของคำพูดที่แสดงถึงความเป็นกังวลของประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป ในระหว่างการประชุม World Vaccine Summit ที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคหัดในยุโรปเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่า สถานที่ที่น่ากังวลที่สุดคือยูเครน ในฐานะประเทศที่มีผู้คนที่มีอัตราได้รับวัคซีนต่ำที่สุดในยุโรป ช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2018 ถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีรายงานผู้ป่วยโรคหัดมากถึง 83,000 คน จำนวนดังกล่าวใกล้เคียงกับในมาดากัสการ์ที่มีผู้ป่วยราว 85,000 คน ทั้งๆที่ยูเครนมีระบบสาธารณสุขที่ดีกว่ามาก ตัวเลขที่สูงน่าตกใจทำให้รัฐบาลยูเครนประกาศห้ามเด็กที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข้าเรียนร่วมกับเด็กทั่วไป สิ่งที่เกิดตามมาคือการประท้วงของบรรดาพ่อแม่ที่ไม่เชื่อในวัคซีน
Я не бачу сенсу у сучасній ситуації взагалі використовувати вакцини як такі. Набагато краще дбати про імунітет.
І суть в тому, коли йдеш робити вакцинацію, ти підписуєш, береш на себе відповідальність. Це дуже ризиковано, того що з дитиною будуть проблеми, це на тобі вина буде. І все життя бачити висновок, коли дитина стає інвалідом після вакцини, ну, не дуже втішно.
ส่วนในสหรัฐปีนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วมากถึง 1,250 คนใน 31 รัฐทั่วประเทศ นับว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรอบ 27 ปี บรรดาโรงเรียนต่างๆ พากันส่งจดหมายถึงผู้ปกครอง เตือนให้พาลูกๆไปฉีดวัคซีน อีกทั้งยังใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเชิญตัวเด็กคนนั้นๆออกจากห้องเรียน หากพบว่ายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน แต่การบังคับใช้ไม่เพียงพอที่จะยุติการแพร่ระบาดอย่างยั่งยืนวิธีที่ดีที่สุดคือการแก้ไขความเข้าใจผิดให้ถูกต้อง และแน่นอนมันคือวิธีที่ยากที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน
And my mother is an anti-vax advocate that believes vaccines cause autism, brain damage, and do not benefit the health and safety of society, despite the fact such opinions have been debunked numerous times by the scientific community. I went my entire life without numerous vaccines against diseases such as measles, chickenpox, or even polio. However, in December 2018, I began catching up on my missed immunizations, despite my mother's disapproval.
อีธาน ลินเดอร์เบอร์เกอร์กำลังเล่าเรื่องราวของเขาให้กับคณะกรรมการด้านสุขภาพของสหรัฐของสภาคองเกรส ที่กำลังระดมความเห็นและทางออกเกี่ยวกับวิกฤตโรคหัดที่กำลังระบาด อีธานคือเด็กที่เติบโตขึ้นในครอบครัวที่ปฏิเสธวัคซีน และเรื่องราวของเขากลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยฉายภาพปัญหาใหญ่ทางด้านสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา
I grew up understanding my mother's beliefs that vaccines are dangerous, and she would speak openly about these views. Both online and in person, she would voice her concerns, and these beliefs were met with strong criticism. Over the course of my life, seeds of doubts were planted and questions arose because of the backlash my mother would receive. But over time, that really didn't lead anywhere.
ความแคลงใจต่อ วัคซีนของพ่อและแม่ทำให้ในวัยเด็ก
In one such instance where I approached my mother with information from the CDC that claimed
อีธานไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคใดๆเลย
vaccines don't cause autism, she responded with, that's what they want you to
เมื่ออายุครบ 18 ปี
believe.
เขาตัดสินใจเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน
Skepticism and worry were
อย่างโรคหัด คางทูม ไวรัสตับอักเสบ อีสุกอีใส ไปจนถึงโปลิโอ ในฐานะผู้บรรลุนิติภาวะแล้ว พ่อและแม่ไม่อาจห้ามเขาได้อีกต่อไป อีธานออกเดินทางไปในหลายประเทศเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์วัยเด็ก พร้อมย้ำเตือนให้เห็นถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีน หลายสิบปีของการเผยแพร่ข่าวปลอม ชาวอเมริกันจำนวนมากหวาดกลัววัคซีนขึ้นสมอง และอีธานไม่ใช่เหยื่อเพียงรายเดียว ยังมีเด็กอีกมากที่ต้องเติบโตขึ้นมากับความเสี่ยง เมื่อพวกเขาไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนเลย ท่ามกลางความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึงข่าวสาร ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียกลายเป็นเครื่องมือใหม่ที่บรรดาผู้ต่อต้านวัคซีนใช้ในการเผยแพร่แนวคิด เดือนมีนาคมปี 2019 Facebook ได้เผยมาตรการใหม่ในการจัดการกับข่าวปลอม โพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการฉีดวัคซีนทั้งหมดจะถูกถอดออกจากสังคมออนไลน์ หลังจากนั้น Pinterest และ YouTube ก็ออกมาประกาศนโยบายคล้ายๆกัน แม้เนื้อหาที่เผยแพร่ความเชื่อผิดๆจะถูกลบไปจากโลกออนไลน์ แต่การกำจัดความเชื่อฝังหัวของผู้คนไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ในคืนเดียว
The recent announcements by Pinterest and Facebook that they will direct users to accurate and reliable information about vaccines is very welcome and a great start. But more needs to be done, and we hope they will do more.
I think reaching out to those families and trying to educate them and trying to engage them in compassionate, non-judgmental medical care is more the answer.
ในมุมมองของปัจเจกชน การจะรับหรือไม่รับวัคซีนคือสิทธิส่วนบุคคล ทุกคนมีสิทธิในร่างกายตนเอง รัฐบาลไม่อาจใส่อะไรเข้ามาในร่างกายได้หากเจ้าของไม่ยินยอม แต่ในมุมมองของโลกาภิวัตน์เมื่อคนคนหนึ่งปฏิเสธวัคซีน เขากำลังพาทั้งโลกไปเสี่ยงด้วย จะด้วยเหตุผลทางศาสนาหรือวิทยาศาสตร์ หากจำนวนผู้ปฏิเสธวัคซีนยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โรคร้ายอย่างฝีดาษ บาดทะยักและโปลิโอจะกลับมา โลกกำลังก้าวถอยหลัง ความลังเลในการรับวัคซีนหวนกลับมาอีกครั้ง เช่นเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งวัคซีนเริ่มเป็นที่รู้จักหากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไป